ตอนนี้มาดูเป็นแอฟริกาอีกแล้ว
ครับ ตรงนี้ lekker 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 อันนี้
<laughs> แหมเป็นอยู่คำเดียว
โหพี่ได้ก็ดีแล้วไปมาปีนึงจำได้คำเดียว
นะ <laughs> อันนี้เป็น boerboel สีช็อกโกแลตนะคะ
ครับ อันนี้ลูกผัดหน้ามัน
สีช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ตัวนี้ body โครงสร้างต่างๆ
โอ้โหบึกมากเลยตรงนี้
บึกเลยนะคะก็เตรียมจะย้ายบ้าน
ครับ ครับ
นะคะ เร็วๆนี้นะคะกำลังเจรจาอาจจะไปกับขาว
คือ ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้ตัวนี้นะคะ
ครับไปต่างประเทศนะฮะตรงนี้
ตัวนี้กะโหลกหัวใหญ่มากนะคะ
โอเคลูก
ตัวนี้ก็ยังไม่ขวบนะคะ
กระดูกใหญ่มากนะครับ
เป็นสุนัข ใช่เป็นสุนัขรุ่นๆเหมือนกันนะคะอารมณ์ดีโปรดสังเกตอารมณ์จะดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะลูกหมาลูกหมาโบโบนี่ต้องมาดูตัวจริงนะอันนี้อยากเรียนให้มาดูตัวจริงนะคะ
เฮ้ย อารมณ์ดี ฮะ
ตัดสินด้วยภาพไม่ได้จริงๆนะคะโบโบนี่แบบว่าใหญ่มาก
ฮะ มันเป็นหมาที่ถ่ายรูป
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ใช่ถ่ายรูปแล้วดูตัวเล็ก
ครับ
อย่างเจ้าตัวเนี้ย
ถ่ายรูปไม่ขึ้น
ยังไม่ถ่ายรูปโชว์อะไรเท่าไหร่เลยเพราะว่าถ่ายออกมาก็ดูตัวนิดเดียวนะคะ
ฮะ
ต้องมาดูตัวจริง
ตัวนี้สวยมากนี่ช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตนะครับ
ปึกมากนะคะ ใช่ช็อกโกแลตนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องพรีออเดอร์นะคะสำหรับบางคนบางท่านที่สนใจอยากจะได้หมาพันธุ์อื่น
ครับ ครับ
ๆ ที่ไม่ใช่โบโบที่อยากจะให้พี่นำเข้า หรือสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ
ก็โทรมาคุยได้ คือเราจะนำเข้าเฉพาะสุนัขที่ผ่านจากสายตาเรา
ครับ
ผ่านจาก
ทีมงานเราที่เมืองนอกครับ
ทีมงานเราใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเชื่อใจได้ว่าสุนัขแข็งแรงปลอดภัยและไม่มีปัญหาระหว่างทาง
ครับ
แล้วก็ไม่มีปัญหากับลูกค้าในระยะยาวต่อไปใช่ค่ะ
ครับ ครับคือปลายทางด้วย
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไปซื้อตรงไหนมาแล้วอยู่ดีๆพี่มาหิ้วแล้วอาจจะบอกโอ้โหเราเป็นคนนำเข้าเราก็เสียชื่อใช่ไหมคะ
ครับ ก็บางทีผมขายที่ร้านลูกในเราก็บอกลูกในนะฮะเราไม่บอกลูกนอกนะหมานำเข้าตอนนี้ต้องหลัก
<laughs> ไม่ค่ะค่ะ
เอาตรงๆหลักแสนนะ
แสนกว่าค่ะแสนปลายนะคะบอกได้เลยนะคะ
ฮะเพราะ ฮะ ฮะ
ทุกสายพันธุ์นะคะ
ฮะ
แสนปลายแล้วแต
แล้วแต่คุณภาพหมาด้วยพันธุ์ด้วยนะฮะ
่พันธุ์ต้องมาคุยค่ะค่ะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมาคุย
ครับแต่ไม่มีนะหลักแบบ
เนาะ หลักหมื่นไม่มีค่ะ
หมื่นหมื่นกลางๆนี่ไม่มีฮะ
ไม่มีค่ะไม่มีนะคะ แล้วทุกตัวพี่บินไปดูเอง
ครับ
นะคะ ไปตรวจสอบพร้อมวิดีโอคอลให้ดูทุกตัวได้เลย ถ้าพี่อยู่ตรงนู้นนะคะ
ฮะ
สามารถตรวจสอบได้ของจริงค่ะเรานะคะไม่
นะเอาชัดๆเลยนะฮะ
มีใช่ค่ะ ใช่ใช่ไม่เอาจากตรงนู้นมานี้
คือนอกคือนอกนะครับลูกในก็คือลูกในเราบอกชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ชัดเจนค่ะนะคะ
วันนี้ก็
ก็
รอไปอยู่นะฮะ
นะได้สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ใครอยากสนใจจะสั่งสุนัขพันธุ์อะไรอยากได้สุนัขแบบไหนนะคะ
ครับ
ทักมาคุยกับพี่ได้นะคะ 081-556-9873
ฮะ
556-9873 นะคะ หรือเพจ Asia Big Dog ของเราเหมือนเดิม
ฮะ ฮะ ฮะ
นะคะ แล้วก็ Line @asiabigdog นะคะ
ฮะแต่ถ้ารู้ว่าพี่บีไปเมืองนอกเนี่ยแนะนำให้โทรไลน์
ไปหาได้โทรไลน์นะคะ add แล้วโทรไลน์ใช่ค่ะ
ครับอย่าโทรเบอร์นะครับ
หรือแวะไปที่ Potter Pet Shop
ฮะ
จตุจักร
ครับ
นะคะ JJ Plaza โครงการอะไรนะคุณเป้
ล็อก A1 A2 ครับ
<laughs> โซนหมาล็อก A1 A2 ง่ายๆค่ะ
ครับ
คือสังเกตพระพรหมก่อนนะคะ
ครับ
จะเห็นพระพรหมก่อน
แล้วเดินไปเนี่ยมันจะมีโต๊ะยาวๆอยู่โต๊ะเดียวเด่นมากนะครับ
นะคะ แวะไปคุยกับคุณเป้ได้นะคะคุณเป้อยู่กับทุกวันเลยนะคะ
ฮะฮะ ฮะฮะ
อยากได้อะไรข้อมูลอะไรยังไงนะคะ
ครับ
ไปนั่งคุยกันก่อน
ครับไปสแกนกันก่อนไปเจอกันก่อนว่ามีจริงไหม
นะคะว่าอะไรยังไงใช่ ใช่ใช่นะคะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็มี brand dog ให้ดูทุกวันด้วยนะ
ครับ ครับ
ลูก brand dog สีแปลกๆเจ้าสไตล์ไหน brand dog หน้าแบบ bulldog brand dog หน้าแบบ mastiff อะไรมีหมดนะคะตัวใหญ่ตัวเล็กแวะไปได้ค่ะที่
นามัสตีฟมีหมด ครับ ครับ
Potter Pet Shop
ครับ
นะคะ
ครับ
ได้แล้วมีอะไรก็ทักทายเบอร์คุณเป้คุณเป้ไม่อยู่เบอร์แปะอยู่หน้าร้าน
ฮะโทรได้นะครับ
นะโทรได้เลยค่ะ24 ชั่วโมงยกเว้นอะไร
ครับ
ยกเว้นยืมตังค์
ยืมตังค์ไม่ได้ครับไม่มีให้ยืม
<laughs> นะมีอะไรก็โทรหาคุณเป้ได้นะคะ
โทรได้โทรได้โทรได้
แวะไปที่สวนไปนั่งคุยนั่งทักทายนะคะ
ครับ ครับ
ได้นะคะวันงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนกับเจ้าช็อกโกแลตตัวนี้นะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ โอ้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ